สวัสดีครับทุกท่านครับ อันนี้ก็เป็น indicator เอาไว้ใช้งานกับสูตร Fibonacci นะครับ ก็วิธีการใช้งานนะครับก็คือสูตรเนี้ยมันมันมันทำมาจาก Indie Master นะฮะ แต่ว่ามันถอดบางส่วนออกเพื่อไม่ให้มันมีการสับสนต่อการใช้นะครับ ในความอ่า <laughs> ในความในความหมายว่านะครับ เมื่อเทรนเป็นสีเขียวนะครับ โอเค พื้นที่สีเขียว เราจับ Fibonacci ต่ำขึ้นสูงใช่ไหมครับ เราจะเห็นตำแหน่งการซื้อนะฮะ ถ้ามันยังลงไม่ถึงจุดสุดๆเนี่ย มันหมายความว่ากราฟเนี่ยมีสิทธิ์ขึ้นนะ แต่ต้องระวังหน่อยนะครับ สิ่งที่ต้องระวังคือเทรนข้างบนเป็นสีแดงแล้วนะครับ คืออ่ะเราเราซื้อได้นะครับ เราซื้อได้ไม่ใช่ไม่ซื้อไม่ได้เลยนะครับ แต่ต้องระวังด้วยว่าถ้าตลาดดีดขึ้นก็ต้องรีบปิดนะครับ หมายความว่าถ้ามีการเบรกเกิดขึ้นนะครับ ในช่วงข้างบนนะฮะ เบรกเกิดขึ้นเราก็ต้องรีบปิดนะครับ เพราะว่าเทรนมันมันขัดแย้งกันอยู่ระหว่างแนวโน้มด้วย เอ็ม เอ ซี ดี คือค่าเฉลี่ยกับเส้นที่เรียกว่า High Low นะครับ อย่างนั้น Indicator นี้จะส่งลิงก์ให้ เอฟ เอ็ม ดี ก็คือ Fundamental นะครับ Trend Analysis ก็คือการใช้หลักการของ Fundamental แต่ว่าสามารถเทรดด้วยนะครับสูตรของ เอ็ม เอ ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสูตรของ Fibonacci ก็ตาม สูตร Trend Line สูตร Breakout ก็ตาม สามารถช่วยได้นะครับ มันหมายความว่าแม้ว่าเราจะใช้ Fibonacci ก็ตามหรือไม่ได้ใช้นะครับ สมมติว่าเราเราเป็นคนที่ชอบใช้ Fundamental ชอบเล่นแนวรับแนวต้าน หมายความว่าเราจะเล่นต้านต่อเมื่อตลาดขึ้นสูงเข้าตำแหน่งแดงแล้ว เห็นไหม เมื่อไหร่ที่มันขึ้นมาเจอต้านอีกทีแล้วก็ short ได้ เราจะเล่นรับต่อเมื่อตลาดลงมาต่ำถึงตำแหน่งข้างล่างแล้วนะครับ และเทรนเป็นสีเขียวแล้ว สามารถเล่นรับได้ เห็นไหมทุกๆครั้งที่มันลงมาเจอรับมันกระดีดขึ้น เห็นไหมนะครับ อ่า เราเล่นตัวอื่นอีก อย่างเช่นเล่นในรูปแบบของเอ่อ Harmonic เล่นในรูปแบบของเอ่อ Pattern Morning Star นะฮะ Hammer นะครับ ได้ได้ทุกอย่างเลยนะครับ อย่างนั้นตัวเนี้ยมันเป็นตัวสำคัญที่เอาไว้ใช้กับ Fundamental นะครับ ไม่ได้ใช้กับ Technical นะ Fundamental หมายความว่าไงครับ Fundamental มันเล่นโครงสร้างใหญ่นะครับ โครงสร้างใหญ่อย่างเช่น ตลาดตอนนี้กำลังดีดขึ้น เจอตำแหน่งสีแดง หมายความว่าไงครับ ใครที่เรียน Fibonacci ใครที่เรียน เอ็ม เอ ซี ดี ใครที่เรียน The Trader จะเข้าใจว่าถ้ามันเข้าตำแหน่งสีแดงเมื่อไหร่เจอ Pattern เอ บี ซี ตลาดจะกลับตัวใช่ไหมครับ อย่างนั้นเราเราเราลองจับดูนะครับ นะครับ จับอย่างนี้เห็นไหม A B C ไหมร่วงใช่ไหมยืนยันด้วยอะไรครับ ยืนยันด้วยอะไรครับ ยืนยันด้วย breakout อ่านี่คือ breakout อ่าจับ breakout เข้าไปเห็นไหมยืนยันด้วย breakout ไม่หลุดขึ้น แสดงว่าหลุดลงใช่ไหมนะครับ อย่างนั้นพอหลุดลงมาปุ๊บ ทุกอย่างเป็นสีเขียวหมด แสดงว่าถ้าเราเล่น A B C กรอบล่างนะฮะ มันจะมีผลมากเลยเห็นไหม A B C ใช่ไหม ข้างล่างอีก A A B C นะฮะ เราไปดูประชิดก็ได้นะครับ ไปดูประชิดก็ได้ ก็จะเป็น A B C ใช่ไหมซื้อปุ๊บดีดขึ้นนะครับ อย่างนั้นไอตัวเนี้ยมันไม่ใช่ตัวที่ประกอบมาเพื่อใช้ Technical นะ มันเป็นตัวที่ประกอบมาเพื่อใช้ Fundamental Fundamental คือหลักการเทรดทั่วไปนะครับ หลักการเทรดทั่วไปเป็นยังไงครับ สมมติว่าตลาดกำลังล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 ง การที่เราจะซื้อได้นะครับ มีอะไรบ้างหนึ่งคือแนวรับ เหตุผลคือตรงนี้คือแนวรับ เห็นไหมเหตุผลที่ สอง คืออะไรครับ A B C pattern ใช่ไหมอ่า A B C pattern นะครับอ่าเหตุผลที่ สาม คืออะไรครับ breakout อ่านะฮะ breakout เห็นไหม breakout อย่างนั้นตัว trend analysis หรือว่าตัวช่วยประมวลผลความเป็นได้ของตลาดเนี่ย มันไม่ได้บอกว่าสีเขียวแล้วตลาดขึ้นเลย แต่มันบอกคุณว่ามันสามารถช่วยให้คุณเลือกฝั่งที่ควรอยู่ได้นะฮะเหมือนฝั่งฝั่งเขียวกับฝั่งแดงอะไรเนี่ยฝั่งไหนที่ควรที่จะยืนเหนือและยืนได้นานสุดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอย่างนั้นเรารู้แล้วว่าตลาดต่ำกว่านะฮะมีเทรนทั้งหมดประกอบไม่ทำ new low เออนะฮะเราก็ควรที่จะซื้อได้ อันเนี้ยเทรดแบบไม่ต้องใช้ stochastic ไม่ต้องใช้อะไรเลยนะครับสมมติว่าคุณไม่ได้เปิดตัวนี้มาใช้ คุณแบบลังเลมากว่า ตลาดมันจะขึ้นจะลงเนาะนะฮะไม่รู้มันจะขึ้นจะลงนะไม่รู้เลย พอคุณมาเปิดปุ๊บอ่ะสามารถช่วยตัดสินใจได้เลยว่าตลาดเป็นสีเขียว อย่างนั้นเราเราเราควรหาเหตุผลในการหาซื้อใช่ไหมงั้นมันจะซื้อได้ได้ได้แบบไหนบ้างนะครับ เราก็ต้องหาเหตุผลให้มันนะฮะอ๋อซื้อตามแนวรับอ่าแนวรับก็ซื้อมานะฮะไม่ทำ low สัญญาณขึ้นนะครับ ตัว breakout หรือ Fibonacci ก็ได้ Fibonacci จับต่ำขึ้นสูงเป็นไงครับ หาตำแหน่งการซื้อใช่ไหมครับ Fibonacci ต้องจับจากตรงนี้มาต่ำมาจากตรงนี้มา เห็นไหมงั้นต่ำขึ้นสูงหาตำแหน่งซื้อเห็นไหมอ่านี่ต่ำขึ้นสูง เราปิดก่อนลองดูนะ Fibonacci จะจับมาเป็นอย่างนี้ มันอยู่ในตำแหน่งการซื้อจริง แต่ว่ามันยังไม่มี pattern หนึ่งคือ A B C A B C เป็นไงครับ A B แล้วก็ C A B C นะฮะสัญญาณอะไรครับ สัญญาณ breakout นะครับ หรือว่าสัญญาณ X นะครับ สัญญาณ X เกิดขึ้นไม่ทำ low นะครับ ก็ซื้อได้ดันขึ้นเห็นไหมดันขึ้นไปนะครับ อย่างนั้นตอนนี้ปัจจุบันเลยเปิดปัจจุบันเลยนะครับ F M D Trend Analysis มันบอกอะไรครับ มันบอกว่าเป็นสีเขียวนะ โครงสร้างรวมเนี่ยขาขึ้นนะครับ แต่สิ่งที่เราน่าสังเกตเนี่ยตลาดมันลงเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะครับ มันเกิดจากนะครับ มันเกิดจาก Q นะฮะ เกิดจาก Y เนาะ เป็นการ break ตัว Y ลงมานะครับ break ตัว Y ลงมา เห็นไหม อย่างนั้นพอเราปิดมันเนี่ย เราจะมองแบบ trend line ก่อน เรามองแบบ trend line เราเห็นว่ากราฟมันกำลังลงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ กราฟมันกำลังลงนะครับ พอเราเปิดปุ๊บเราเข้าใจว่า อืม มัน มันก็ดันลงจริงนะ แต่โครงสร้างรวมเนี่ยสามารถวางแผนซื้อได้ จับ Fibonacci มา เห็นไหม นี่คือ Fibonacci ของเรา เราเห็นอะไรครับ เราเห็นโครงสร้างภาพเนี่ยกำลังเบรกแสดงว่าตลาดเนี่ยกำลังลงมาหาอะไรครับ ลงมาหา Fibonacci ดังนั้นการลงมาหาเนี่ยตามที่เราเรียนกันเนาะในในตลาด Fibonacci นะครับ เราไม่ได้ตัดสินใจจะซื้อเลย เราต้องดูตัว breakout ก่อนนะครับ ตัว breakout มีตัวไหนบ้างนะครับ ตัวตัวบนนะครับจับมาเห็นไหม เราเห็นว่าถ้ามันลงมาเนี่ยมันเด้งขึ้นเนี่ยมันไปหา trend line ใช่ไหม เพราะว่ามันมี trend line ดันไว้อยู่ และการที่จะเด้งได้ต่อเมื่อมันมีอะไรครับ มันมีเบรกตรงนี้ก่อน เห็นไหมมันมีเบรกตรงนี้ก่อน อ่ะ เรารู้แล้วตลาดกำลังลง เห็นไหมอย่างนั้น อ่ะ ตลาดลงมาแล้ว อ่ะ ตลาดลงมาแล้วใช่ไหม ตลาดก็จะลงต่อ อ่า ลงต่อ ไม่ทำ low ใช่ไหม แล้วก็ดันขึ้น เห็นไหมอย่างนั้นมันเป็นตัวประกอบช่วยให้เราตัดสินใจได้ว่าโซนเนี้ยเราจะเล่นเฉพาะอะไรครับ หาเหตุผลในการเล่นซื้อนะครับ อ่ะ ไปดูอดีตดีกว่านะครับ ไปดูอดีตนิดนึงนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ไปดูอดีตนิดนึงนะครับ อ่ะ ตรงนี้ ตรงนี้ ไม่รู้เลยว่าตลาดจะขึ้นจะลง เออ นะฮะ จะขึ้นหรือจะลงดีนะ ติด ติดลบอยู่ เฮ้ย cut loss ดีไหมนะ เออ กลัวมันลงต่อ เห็นไหม เราตัดสินใจไม่ได้ ถ้าเราดูตอนนี้เราจะเห็นแนวรับ เห็นอะไรก็ได้ แต่เราตัดสินใจไม่ได้ใช่ไหม แต่ถ้าเรามีตัว เอฟ เอ็ม ดี นะครับ FDM นะครับ Fundamental Trend Analysis เปิดปุ๊บ จะเห็นอะไรครับ เฮ้ย ขาขึ้นจริงนะ แต่เทรนเริ่มเริ่มเป็นสีสีแดงแล้วเว้ย เออ ถ้าถ้าเรามีไม้ sell เนี่ยนะฮะ ดี แต่ถ้ามีไม้ buy เนี่ยต้องรีบปิดนะ ถ้ามีไม้ buy ขึ้นไปอยู่ข้างบนเยอะๆเนี่ยรีบปิดนะ เพราะว่าแนวโน้มมันกำลังเทขายกัน พอสองอย่างพร้อมกันเป็นสีแดงทั้งหมด คุณคิดว่าไงครับ เราควรที่จะถือไม้ buy ไหม ไม่ไม่ควรใช่ไหม เราเราไม่ควรถือไม้ buy เลย เพราะว่าเทรนทั้งหมดมันรวมเป็นขาลงแล้วนะโซนเนี้ยเราอาจถือได้นะ แต่ต้องระวังเพราะว่ามันมีการขัดแย้งกันขึ้น แต่ถ้าเทรนทั้งหมดเป็นสีแดงตลาดลงเลยนะครับ มีการเทลงนะครับมากกว่าการคาดการรับซื้ออีก แล้วก็เทลงต่อ มีการมีการมีความเป็นไปได้ในการรับซื้อ พอรับซื้อปุ๊บเราซื้อตามเหตุผลตามแนวรับสมมติซื้อตามเหตุผลตามแนวรับ ซื้อเสร็จเป็นไงครับ ซื้อเสร็จเรามโนไปเองแล้วว่าตลาดจะขึ้น เออ ตลาดจะขึ้นแน่นอน เบรกนู่นนี่นั่นเกิดขึ้นแน่นอน แต่ถ้าแต่ถ้าเรามี เอฟ เอ็ม ดี เราจะรู้ได้เลยว่าไม่ขึ้นนะ เทรนลงต่อ สองอย่างลงพร้อมกัน ตลาดนี่ลงต่อ แสดงว่าคุณขายเนี่ย คุณสามารถแก้ไม้ได้นะ อ่ะ ตลาดมีสัญญาณซื้อใหม่อีกละ เออ สามารถวางซื้อตามแนวรับใหม่ได้ เออ สามารถวางซื้อตามแนวรับใหม่ได้ เห็นไหม วางซื้อตามแนวรับใหม่ได้ เห็นไหม นะฮะ เออ เห็นไหม ตรงเนี้ย มันเปลี่ยนขาลงนะครับ อย่างนั้นมันเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจว่าคุณควรจะเล่นแบบไหน วางแผนแบบไหน ควรที่จะเล่นในทิศทางไหนนะครับ อย่างนั้นตัว เอฟ เอ็ม คิว เอ่อ FDM นะครับ Trend Analysis มันต่างอะไรกับ เอ่อ Indie Master นะครับ Indie Master สร้างเอาไว้สำหรับคนที่เรียนจบ The Trader แต่ FDM Trend Analysis เนี่ยให้ใช้เฉพาะคนที่เรียน Fibonacci เท่านั้น เพราะว่าหลักการการใช้ Fibonacci เนี่ยมันคือการเทรดแบบ Fundamental การเทรดแบบหลักการ โครงสร้างของตลาดพื้นฐาน อย่างนั้นพอเราเทรดแบบโครงสร้างตลาดพื้นฐาน สิ่งที่เกิดขึ้นคือจะเป็นลิงก์เฉพาะคนที่เรียนจบนะฮะหรือว่าคนที่เรียนใน Fibonacci เท่านั้นถึงจะได้ใช้ไอ้ตัวนี้นะครับ โอเค เรามาดูโครงสร้างหลักๆ เห็นไหม มันมีตำแหน่งว่า เอ้ย ตำแหน่งสีแดงนะ เราหาเหตุผลหน่อยสิว่า เอ้ยทำไมเราต้องขายตรงนี้ เห็นไหมทำไมเราต้องขายตรงนี้เห็นไหมเราเราก็หาเหตุผลว่าทำไมเราทำไมตรงเนี้ยเราถึงไม่ไม่ควรซื้อต่อ ไม่ควรถือต่อ เราหาเหตุผลมาแล้ว อ๋อ มันเป็นแนวต้าน อืม มันเป็นแนวต้าน มัน มันเจอต้านอยู่ และมัน overbought แล้ว overbought คือตำแหน่งที่ไม่มีใครซื้อแล้ว มีแต่คนขาย เราก็ไม่ควรที่จะซื้อต่ออะไรประมาณนี้นะครับ โอเค วิดีโอนี้เป็นวิดีโอสาธารณะนะครับ เผื่อใครเห็นแล้วอยากใช้ก็ไปเรียน Fibonacci กันนะครับ จะได้ใช้ indicator ตัวนี้ indicator พิเศษสำหรับคนที่เรียน Fibonacci เท่านั้นถึงจะได้ใช้ครับ สวัสดีครับ